สวัสดีค่ะ ต้าจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นวมินทร์ หกสิบเก้า กรุงเทพมหานครค่ะ เราจะมาทำการฉีดพีโฟมใต้พื้นบ้านนะคะ ความยาว หกสิบ เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำการเปิดพื้นดินค่ะ ทีมงานนะคะก็จะทำการขุดโพรงรอบตัวบ้านนะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการให้เราฉีดค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ เราเป็นโพรงแบบนี้เข้าไปค่ะ เราจะทำการขุดจนรอบตัวบ้านนะคะ และทำการฉีดพียูโฟมเข้าไปค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการฉีดโฟมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรอชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำการฉีดพียูโฟมแล้วนะคะ ฉีดพียูโฟมนะคะ เราก็จะฉีดเข้าไปทั่วทั้งบริเวณที่เราทำการขุดรอบตัวบ้านนะคะ เราก็จะไล่ฉีดแบบนี้เลยค่ะ จนครบรอบตัวบ้านนะคะ โฟมก็จะค่อยๆฟูออกมาแบบนี้ค่ะ และด้านนี้นะคะ จะเป็นด้านที่เราทำการฉีดพียูโฟมเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราฉีดแล้วโฟมจะฟูแน่นแบบนี้เลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะทำการตัดแต่งเศษโฟมส่วนที่เกินออกนะคะ และทำการกลบหน้าดินก่อนส่งมอบงานให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการฉีดพียูโฟมของเราในวันนี้ค่ะค่ะ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพียูโฟมใต้พื้นบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพียูโฟมใต้พื้นบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นทุ่นลอยน้ำนะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมผลงานของบริษัทเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้าและบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ